สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่สวนลุมพินีเหมือนเดิมนะครับผม มาดูนักท่องเที่ยว เข้ามาดูตัวเงินตัวทองกันทุกคน คือแบบ มากี่ครั้งกี่ครั้งตัวเงินตัวทองนี้ก็แบบเด่นเด่นกว่าเพื่อนเลยทุกคนนะครับผม เพราะว่า ฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาตินะ เขาอยากมาดูอยากมาเห็นมากๆนะครับผม บางท่านก็แบบ เหมารถตู้ทุกคนมาเป็นทัวร์นะเพื่อที่จะมาดูสิ่งนี้ นะครับผมนี่ คือแบบ ตัวเงินตัวทองก็แบบทำให้แบบการท่องเที่ยวดี นะครับผมนี่ แบบดีมากๆเลยทุกคน จุดนี้ก็จะเป็นอีกา ครับผม วันนี้ไม่เห็นตัวเงินตัวทองเยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเห็นอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่จริงทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าตัวเงินตัวทองจะแบบ โด่งดังไปไกล อันนี้ไม่แน่ใจว่าบ้านเขามีไหมบ้านชาวต่างของฝรั่งชาวต่างชาติมีไหมนะครับผมแต่บ้านผมไม่มีนะหรือว่ายังไง บ้านผมก็ไม่มีเหมือนกันทุกคนหายากนะครับผมแต่ที่ไทยนี่คือแบบเห็นได้แบบชิวๆเลยทุกคน นี่นะครับผมคือแบบคนไทย อนุรักษ์ รักษานะครับผม สัตว์ที่มันหายากสัตว์ที่มันจะสูญพันธุ์เนี่ยคือแบบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมที่ไทย อ่ะตัวหนึ่งใหม่เลยทุกคน นี่ วันนี้น้ำใน สระในสวนลุมพินีค่อนข้างที่จะลดลงนะครับผมก็น่าจะมีการระบายน้ำออกนะครับ ฝรั่งยืนเต็มเลยทุกคน จุดนี้ก็จะเป็น area ของ ตัวเงินตัวทองนะที่มันจะชอบขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้แล้วก็มีชาวต่างชาติ มาดูตัวเงินตัวทองอยู่จุดนี้เยอะมากๆนะครับผม ครับ อีกาทุกคนดูอีกา โอ้โห บางทีมันก็จะแบบ ไล่อีกาน่ะโอ้นี่อยู่นี่3ตัวทุกคน นี่3ตัว ถ้าวันไหนมันมีแบบมีซากของปลาน่ะมันจะแบบมาแย่งกันกินนะคือแบบ มันจะอลังการมากๆนะครับผมคือแบบบางทีมันก็แบบมาแย่งกันประมาณสัก10ตัวนะมันแย่งกันคือแบบต่างชาติก็ชอบนะครับผมนี่ จุดนี้ไปเลย5ตัวทุกคน5-6ตัวเลยก็เยอะมากนะครับผมเยอะจริงๆ ฝรั่งก็มายืนดูกันเต็มเลยทุกคน ก็ถือว่าจุดนี้เป็นแอเรียนะของตัวเงินตัวทองคือแบบมันจะอยู่โซนแบบริมสระแบบนี้ทุกคนนะครับผมแต่ว่าโซนนี้จะเยอะแล้วก็อยู่ตรงเกาะนู่นทุกคนจุดนี้มันจะเป็นเกาะนะครับผมเดินข้ามสะพานไปก็เป็นเกาะ แล้วก็จะมีตัวเงินตัวทองเยอะเหมือนกันนะครับ อีกามันทำอะไรมันมาแย่งอะไรกัน หรือว่ามันจะมาแย่งอาหารกับตัวเงินตัวทองใช่แหละนะครับผม อ๋อ เป็น กระดูกไก่อะไรมาจากไหน ก็ดูแบบเพลินๆนะครับผมดูเพลินๆชาติน่ะเขาชอบมาดูทุกคน นะ ผมก็ชอบมาดูต่างชาติ <laughs> พาทุกคนมาดูต่างชาติทุกอาทิตย์เลยทุกคนที่นี่นะครับผมสวนลุมพินี โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดิน ออกไปทางออก ที่ แยกศาลาแดงนะครับผม แล้วก็ในสวนก็จะมีน้องแมวน้องแมวนี่ก็จะเยอะ เยอะเลยล่ะนะครับผม มีน้องแมวด้วยนะครับผม
ให้พยาบาลตรงนั้นอะ
ผมจะพาทุกคนมาดูเนี่ย ต่างชาติที่คือแบบชิลมากทุกคนมานอนแบบชิลๆเลยอยู่ ริมหนองน้ำเนี่ย ชิลกว่านี้ไม่มีอีกแล้วทุกคนนี่ต่างชาติ <laughs> แต่ว่ามุมนี้สวยจังทุกคนมุมนี้สวยดีครับผมดูพระอาทิตย์แล้วก็มุมตึกครับคน สวยเกิน นะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่าเขาได้มีการแบบ ทำหน้าร้านนะครับผมเพราะว่าเขาจะ จัดเตรียม เพื่อที่จะ อะไรอะ งานกาชาดนะครับผมงานกาชาดก็จะเริ่มวันที่11เดือนนี้แล้วนะครับ นี่ทุกคน จุดที่ให้บริการมาปั่นเป็ดได้แบบฟรีๆก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับผม ยืนต่อแถวกันเพื่อที่จะ รอคิว ผมก็ยังไม่ได้เคยมาปั่นเลยนะครับผม นี่คือ เวลานะครับผมเวลาที่ทำการเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาแบบ มาให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับผม ก็มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผม ก็ตั้งแต่เช้าเลยทุกคน9โมงเช้าถึง 11:30 นนะครับผมแล้วก็ ตอนเที่ยงนี้เขาจะหยุดพักเบรกเพื่อที่จะทานอาหารนะครับผมสำหรับเจ้าหน้าที่แล้วก็ รอบบ่ายนะครับผม13บ่ายโมงถึง5โมงครึ่งนะครับผม ให้บริการก็ถือว่าให้แบบบริการแบบฟรีๆนะครับผม น่าจะรอบละ20 นาทีนะครับผมก็จำกัดเวลาแต่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับผมก็ คือก็มีเจ้าหน้าที่นะครับผมคุมเข้มเลยก็ต้องปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่นะครับผมใส่เสื้อชูชีพนะครับผม ให้เสร็จก่อนถึงจะเข้าไปแล้วก็จะมีการแบบแนะนำนะครับผมวิธีการใช้งาน มาวันนี้นะครับผมน้ำลดทุกคนในหนองเนี่ยหนองใน สวนลุมพินีน้ำลดครับผม
Übrigens also von
นี่ครับผมก็จะมีรถยกแบบนี้เจ้าหน้าที่เขาได้มีการแบบติดตั้งนี่ไฟที่มันย้อยลงมาจากกิ่งไม้อะทุกคนย้อยลงมาจากต้นไม้อะแต่ว่าเขายังไม่เปิดนะก็น่าจะมีการเทสกัน นี่แหละ เดือนนี้แหละทุกคนเดือนธันวาคมน่าจะประมาณสักวันนี้หรือเปล่านะเขาน่าจะเทสกันนะ เพราะว่างานกาชาดก็เหลืออีก10 วันอีกทุกคน ก็เป็นงานใหญ่ประจำปีของที่นี่นะครับผม คนจุดนี้ต่างชาติเยอะเลยครับผม บริเวณนี้จะใกล้กับฝั่ง แยกศาลาแดงนะครับผม โอ้โห ปลาทุกคน ปลาชะโด ปลาชะโดนู่นทุกคนเห็นไหม ทุกคนน่าจะเห็นอยู่เนาะนี่ นี่ทุกคนตัวใหญ่ใหญ่อยู่นะเนี่ยแต่ที่จริงอ่ะมันมีตัวใหญ่กว่านี้อีกนะครับผม นี่ครับผม โอ้โห มีสองตัวทุกคนนู่น เห็นสองตัวครับ ลายมันสวยนะ แล้วก็มี ปลาช่อนด้วยนี่คนนี้ปลาช่อน ปลาช่อนหรือปลาชะโดที่แบบตัวเล็กตัวเล็กๆกันทุกคน น่าจะเป็นปลาชะโดนะ เพราะว่ามันมีลายแบบ ไม่เหมือนปลาช่อนเลย นะครับ ปลาเยอะมาก ส่วนมากก็จะเป็นปลานิลแบบนี้ทุกคน มาดูกันว่า มันจะมี การแบบ สู้กันหรือเปล่านะครับผม ดูแบบเพลินๆครับผม ที่นี่ ไม่มีอะไรมากแบบ มาใช้ชีวิตกันแบบชิลๆนะครับผมที่สวนแห่งนี้คือ ก็ต้องยกให้เป็น ที่หนึ่งนะครับผมยกให้เป็น the best เรื่อง สวนที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะที่สุดใน ประเทศไทยนะครับผมไม่ใช่แค่กรุงเทพคือแบบ ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผมสวนสาธารณะนะ เอาล่ะครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ